นี่เป็นเนื้อโกเบนะครับเนื้อนี้แพงมากนะฮะขีดละ700ครับ ขีดเดียวก็700 7 3 21 200กว่าบาทนะครับ ร้านมาซุมิซูจิครับขายเนื้อหมูเนื้อวัว เนื้อโกเบนะฮะมีหมดนะครับ นี่อยู่ข้างกับตลาดปลา ก็ตลาดด้วยกันเลยครับ เซ็นทรัล Fish Market นะครับ อยู่ตรง กลางเมืองโอซาก้าเลยนะครับโอ้โหครับ เนื้อโกเบนะ เนื้อโกเบเนื้อการันตีด้วยนะครับพวกนี้นะจะมีป้ายบอกนะครับ โอ้29,000ราคาน่าจะสูงนะฮะ ถ้าเกิดตีว่า300,000มันขายอยู่แค่ไม่กี่ร้อยก็3 3เป็น9 9,000 9,000นะครับก้อนหนึ่งเกือบหมื่นนะก้อนเดียวนี่ครับ สุดยอดครับเนื้อ โกเบนี่แพงมากนะฮะ โหนี่ ฮีเตอร์รุ่นเก่าฮะ อุ่นดีครับ มีโกเบ beef โกเบ beef
神戸ビーフ
ไหน
神戸
โกเบ
うん。
โกเบ beef
の
มันจะคล้ายๆเนื้อแบบ ขาวมันขาวมันงี้นะ นี่โกเบ
うん、神戸。
โอ้โหเนื้อสวยมาก เนื้อโกเบนะฮะ
あとこれ。こっち。
โอเคโกเบโกเบนี่เนื้อโกเบข้างนอกอยู่นี่หมดเลยครับ โกเบสเต็ก
松坂。
อ๋อมัสสึกะ อ๋อนี่เนื้อมัสสึกะนะฮะ แพงมากครับ มัสสึกะนะฮะ ทำสเต็ก 6,400 6 4 24 2,000 กว่าบาทชิ้นเดียวครับ เฮ้ย6 38 1,800ชิ้นเดียวนี่ครับ เนื้อมัสสึกะนะฮะ
ありがとうございます。
สุดยอดนะ ก็จะมีป้ายการันตีเนื้อวัวเขานะด้านบนนู้นนะครับ เนื้อวัวต้องเกรดดีๆครับเกรดพรีเมียมนะถ้าเป็นหมู นี่ครับมันจะมีหมูอะไรไม่ทราบครับหมูตัวนี้ครับ โอ้โห เนื้อออกมาจะเป็นอย่างนี้นะ อันนี้เป็นป้ายพวก ถ้วยการันตีของเนื้อเขาทั้งนั้นเลยนะฮะที่นี่โอ้โกเบโกเบ ผมเห็นเยอะนะครับที่ว่าเมื่อวันนั้นไปเมืองโกเบจะมีป้ายแบบนี้นะฮะนี่ครับโกเบ beef เนี่ยสีทองนะฮะ โอ้สุดยอดเลยครับ This one โกเบ โกเบไม่ใช่เนาะอ๋อ
もうあれしかない。
นี่โกเบ เนื้อโกเบเป็นแบบนี้
ありがとうございます。あ、ごめんなさい。
โอเคนะครับผมครับที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel ครับการสำรวจเนื้อ โกเบนะครับที่ ข้างๆตลาด ปลานะครับตลาดปลา Central Fish Market โอซาก้าครับ สวัสดีครับ